สวัสดีครับ ก็ทำคลิปมาหลายคลิปแล้ว แล้วก็คลิปนี้นะครับ liverpool เนี่ย กับไบรตัน เตะเกมยุโรปมาด้วยกันแล้ว แต่ไบรตันเนี่ย เตะตอน 5:45 แต่ออกไปเยือนส่วน liverpool เองนี่เล่นในบ้าน เจอ ยูนิองแซงกิลัว หรือแซงกิลุสนะครับแล้วแต่นะครับแต่ถ้าในวิกิพีเดียเนี่ยก็บอกว่าแซงกิลุสนะครับ ไบรตัน เป็นทีมที่ ถือว่าเป็นยาขมสำหรับ liverpool นะครับแล้วก็ ไบรตันเองเนี่ยนะครับก็มา speed ผลงาน ในช่วงปลายซีซั่นที่ผ่านมา จนกระทั่งคว้าโควต้ายูโรปาได้ก็เหมือน liverpool เนี่ยนะครับตามหลัง liverpool มา1อันดับ แต่ซีซั่นนี้เนี่ย ทีมไบรตันเองเนี่ย ก็เจอปัญหาพอสมควรนะครับแดซาบี้เนี่ย ก็เจอเรื่องปวดหัวอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ ทีนี้ มาดูว่า <coughs> liverpool เนี่ยนะครับจะต้องไปเยือนไบรตันซึ่งถ้าดูอันดับของไบรตันตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับ6นะครับ ส่วน liverpool เองอยู่อันดับ4ไบรตันเนี่ยเล่นไปทั้งหมด7เกมแล้วนะครับชนะ5เสมอ0แพ้2ยิง19เสีย14ลูกได้ลูกเสีย15ลูกมีอยู่15แต้ม นะครับ ส่วน liverpool เองเนี่ยนะครับ ใน7เกม ชนะ5เสมอ1แพ้1แพ้ไอ้เกมที่ liverpool เรียกร้องขอฟัง เสียงบันทึกจาก คณะกรรมการที่ ดูแลห้อง VAR นั่นแหละนะครับว่า ไอ้ที่มันมีปัญหาลูกของดิอาซนะ รายละเอียดมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ตามที่เราทราบกัน นะครับ liverpool เนี่ยยิงไป16เสีย7มีลูกได้ลูกเสีย9ลูก มี คะแนนอยู่16อยู่อันดับ4ครับ ถ้าเฉพาะผลงานในบ้านของไบรตันเนี่ยเล่นไปแล้ว4เกม ชนะ3เสมอ0แล้วก็แพ้ในบ้าน1เกม ยิงไป11เสีย6ลูกได้ลบเสียเนี่ย บวก5มีอยู่9แต้มอยู่อันดับ6ถ้าเฉพาะเกมในบ้าน ส่วน liverpool เนี่ยเฉพาะเกมเยือน liverpool เนี่ยเล่นไปแล้ว4เกม ชนะ2เสมอ1แพ้1ยิง7เสีย5ลูกได้ลบเสียบวก2นะครับมีอยู่7แต้ม อยู่อันดับ4สำหรับเฉพาะเกมเยือน นะครับ ถ้า head to head 2ทีมเนี่ยไบรตันผลงานดีกว่านะครับ ชนะ2เสมอ2แล้วก็แพ้ให้เรา1นะครับ จากผลงานนะครับไบรตันเนี่ยชนะเรา 2-1 นะครับวันที่ 29 มกราคม 2023 แล้วก็ชนะเรา 3-0 วันที่ 14 มกราคม 2023 เสมอเรา 3-3 1 ตุลา 2022 แล้วก็แพ้ให้เรา 0-2 วันที่ 12 มีนา 2022 แล้วก็มาเสมอ liverpool เนี่ย 2-2 วันที่ 30 ตุลา 2021 นะครับ กรรมการเกมนี้เนี่ยก็คือแอนโทนีเทเลอร์ส่วนกรรมการที่คุม VAR อยู่ก็เป็นคริสคาวานา ผลงานใน 5 เกมหลังเนี่ยไบรตันชนะแค่ 1 เกมเสมอ 1 แล้วก็แพ้ถึง 3 นะครับส่วน liverpool เองเนี่ยชนะ 4 แพ้ 1 ไบรตันเนี่ย เสมอโอลิมปิกมักเซย 2-2 นะครับ โดนยิงไปก่อน 2 ลูกแล้วก็มาไล่ตีเสมอแล้วก็ลูกตีเสมอเนี่ยจากจุดโทษนะครับ ก็เสมอ 2-2 แล้วก็ บุกไปถูกแอสตันวิลล่าเนี่ยถล่มเละเลยนะครับยิงครึ่งละ 3 ลูก แล้วก็โอลิวัตกินเนี่ย ทำแฮตทริกได้ในเกมนี้นะครับแพ้ไปถึง6-1 เละเทะเลยนะครับ เจอเชลซี ก็ แพ้เชลซีไป 1-0 ชนะบอร์นมัธ 3-1 แล้วก็แพ้ AEK เอเธน 2-3 ส่วน liverpool เนี่ยล่าสุดก็ชนะ ในยูโรป้านะครับ ก็คือชนะยูนิองแซงกิลัว 2-0 หรือแซงกิลุสนะครับ แพ้ท็อตแนมสเปอร์ ในเกมที่เราเหลือผู้เล่น 9 คน 2-1 แล้วก็ชนะเลสเตอร์ในคาราบาวคัพ 3-1 ชนะเวสต์แฮม 3-1 นะครับชนะลัส 1-3 ระบบการเล่นของ ไบรตัน 4-2-3-1 ส่วน liverpool เล่นระบบ 4-3-3 นะครับไบรตันในการจัดตัวเนี่ยผมคาดว่าน่าจะจัดตัวตามนี้นะครับเอาตัวผู้เล่นที่ เล่นในเกมที่ไปแพ้ให้กับแอสตันวิลล่านะครับแต่ดู ในรายละเอียดเนี่ยในเกมที่ ไปเยือนมักเซยนะครับ ปรากฏว่าจัดตัวเนี่ยก็มีตัวที่แตกต่างกันในเกมที่แพ้วิลล่ากับเสมอ มักเซยเนี่ยนะครับ อยู่ 5 ตำแหน่งนะครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นเจสันสตีลนะครับ แล้วก็แบ็คขวาเป็นเจลเวลแมน คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นอดัมเวสเตอร์กับลุยส์ดัง ซึ่งในเกมที่เสมอ มักเซยเนี่ยนะครับลุยส์ดังลงเป็นตัวจริงนะครับเวสเตอร์เนี่ย ไม่มีรายชื่อนะครับเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ ด้านซ้ายเนี่ยเป็นเปอร์วิส เอสตูบิยาน แล้วก็ตัวรับ 2 ตัวก็เป็น มามูสดาฮูสแล้วก็ เบนกิลมอร์ เน้น box to box แล้วก็เป็นตัวรุกนะครับก็เป็นซอลิมาสเดนี่เวนเบกคาโอรุมิโตมะ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็เป็นอีวานเฟอร์กูสัน นี่คือ 11 ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะจัดตัวตามนี้ อันนี้สันนิษฐานนะเพราะว่ามีหลายตัวนะครับที่ เล่นทั้งเจอมักเซยทั้งเจอวิลล่านะครับ ส่วน liverpool เองเนี่ยนะครับคิดว่าจัดตัวเนี่ยโอกาสคลาดเคลื่อนเนี่ยเต็มที่ไม่เกิน2ตำแหน่งนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นอลิซงเบเกอร์แน่ๆแบ็คขวาเนี่ยเทรนต์ออกสตาร์ทแล้วก็ การจับคู่เซนเตอร์ก็เป็นมาติปกับฟันไดช์ แล้วก็แบ็คซ้ายเป็นเจ้าโรโบนะครับ ส่วนแดนกลางเป็นโซโบแมกกาแล้วก็ไลอันจิโร กับฟันเบิร์ส แนวรุกเป็นโม ดาวินนุนเยสแล้วก็ลุยดิอาสคิดว่าจัดตัวดีไม่ดีเนี่ยน่าจะถูกบทด้วยซ้ำไปนะครับผมคิดว่า ไม่น่าจะพลาดเพราะว่ามันคาดการได้พอสมควรนะครับมันไม่มี3ตัวที่เล่นกับสเปอร์แน่ๆนั่นก็คือกักโปเพราะเจ็บนะครับหลังทีมชาติอาจจะเห็นกักโปเนี่ยสามารถลงมาได้นะครับแล้วก็โดนใบแดง2ตัวก็มีเคอร์ติสโจนกับโชต้าซึ่งยังไงก็โดนแบนอยู่แล้วนะครับ ไบรตันเนี่ยนะครับถือเป็นตัวแสบของ liverpool เลยนะครับเพราะว่า ในช่วงหลังเนี่ยนะครับ liverpool เนี่ยผลงานเป็นรองไบรตันจริงๆนะครับแต่ว่าถ้ามาดูรายละเอียดในซีซั่นนี้เนี่ยนะครับผลงานไบรตันไม่ดีเลย5เกมหลังนี่ ชนะได้แค่เกมเดียวนะครับแพ้3แล้วก็เสมอ1ไอเกมที่เละดูไม่จืดเลยเกมนี้เนี่ยผมดูด้วยนะครับก็ บุกไปแพ้แอสตันวิลล่า 6-1 นะครับ ซึ่งดูจาก รายละเอียดเนี่ย เหมือนกับคู่ต่อสู้จะรู้ว่าไบรตันจะเล่นยังไงนะครับแล้วก็ แก้วิธีการเล่นของไบรตันแล้วก็ ใช้วิธีการจู่โจมเข้าใส่ไบรตันในวิธีที่ไบรตันไม่ชอบนะครับ โดยเฉพาะอูไนเอเมรี่เนี่ย ที่แอสตันวิลล่าเอาชนะได้ 6-1 เนี่ยนะครับเกมนั้นเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าเหลี่ยมบอลเนี่ย มัน เข้าทางแอสตันวิลล่ามากๆนะครับ ทีนี้ ถ้าในลักษณะนี้เนี่ยจากผลงานเนี่ยดูในรายละเอียดเนี่ยเห็นว่า เวลาคู่ต่อสู้เจอไบรตันเนี่ยนะครับคู่ต่อสู้เนี่ยมีวิธีทำให้ไบรตันเนี่ยเล่นด้วยยากนะครับไม่เหมือนในซีซั่นก่อนหน้านี้นะครับที่ไบรตันเนี่ยยังมีวิธีการเล่นที่ หลายๆคนเนี่ยนะครับยังหลงเหลี่ยมไบรตันอยู่นะครับ ก็คือวิธีการขุดบ่อล่อปลา นะครับในเกมวันพฤหัสเนี่ยก็ เดินทางก็ถือว่าไกลกว่า liverpool เยอะนะครับไปเยือน มักเซย ซึ่ง เกมนั้นนะครับเสมอกันไป 2-2 แล้ว ใช้ผู้เล่น ซึ่ง ใกล้เคียงกันนะครับมีผู้เล่นแตกต่างจากเกมเจอวิลล่าที่ไปแพ้วิลล่าเนี่ยนะครับอยู่ 5 ตำแหน่งนะครับฉะนั้นผมดูแล้วไอ้เรื่องความสดมีปัญหาแน่ลูอิสดังเนี่ยนะครับลงทั้ง2เกมเลยแล้วอย่าลืมว่าลูอิสดังเนี่ยนะครับอายุ 30 อัพแล้วนะครับ ผมว่า ด้วยสภาพอย่างเงี้ยมีผลแน่ๆนะครับ และ ไอ้เกมที่ไปเยือนมาร์เซยเนี่ยนะครับใบเหลืองมีถึง7ใบเราคิดเอาแล้วกันว่าเกมมัน ดุเดือดแค่ไหนนะครับ แล้วด้วยการที่ต้องเดินทางนะครับ เวลาเดินทางขึ้นเครื่องบิน มันจะมีปัญหาก็คือในระบบในเครื่องบินเนี่ยนะครับพอมันบินสูงขึ้นไป มันจะต้อง ใช้ การเพิ่มความดันในตัวเครื่อง เพื่อมาปรับความดันของร่างกายมนุษย์ ทีนี้ เวลาเครื่องบินมันบินเนี่ยมันจะบินอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณ 30,000 ฟุตโดยประมาณ และ เวลาเราปรับความดันเนี่ย เราก็จะปรับความดันได้อยู่ที่ประมาณสัก10,000 กว่าฟุตนะครับเพราะว่าตัวโครงสร้างของเครื่องบินเนี่ยนะครับถ้าไปปรับความดันมากๆเนี่ยมันจะระเบิดเพราะมันมีแรงดันเหมือนลูกโป่งนะครับเพราะฉะนั้น เวลาจะปรับความดันเนี่ยมันไม่ใช่ว่าปรับความดันที่มันอยู่ที่ ระดับความสูงที่ใกล้เคียงกับผิวโลกนะครับ การปรับความดันอยู่ในระดับที่ เครื่องมันรับได้เพราะฉะนั้นในการเดินทางทางเครื่องบินเนี่ยมันก็มีอาการเจ็ตแลกก็เพราะอย่างนี้ความดัน ที่มันถูกปรับเนี่ยนะครับมันส่งผลต่อสภาพร่างกายของมนุษย์เขาเรียกว่าเจ็ตแลกนะครับ ฉะนั้นในการเดินทางซึ่งไปเยือนมักเซยมาเนี่ยนะครับแล้วก็เล่นเกมหนักด้วย การฟื้นตัว ก็ไม่เหมือน liverpool ที่เล่นในบ้านแล้วก็ rotation เยอะมากนะครับ ผู้เล่นของเราเนี่ยระดับความสดเนี่ยเหนือกว่าแน่ๆเรื่องสภาพร่างกาย liverpool เนี่ยนอกจากได้เปรียบแล้วนี่นะครับ เราก็มีจุดที่ มันเป็นปัญหาอยู่ก็คือเราไม่สามารถจัดผู้เล่นที่ดีที่สุด ที่ลงเล่นกับสเปอร์นั่นคือกาโป มีอาการเจ็บอยู่นะครับแล้วก็เคอร์ติสโจนติดโทษแบนใบแดงโดยตรงนะครับอันนั้นน่ะ โดนแบนไป3เกม เริ่มนับเกมนี้เป็นเกมแรกนะครับแล้วก็ดิโก้โชต้าเจอ2เหลืองนะครับซึ่ง คณะกรรมการกลางนะครับที่ประเมิน ความเหมาะสมในการที่จะให้โทษเนี่ยนะครับ ก็มองว่าไอ้ใบเหลืองที่2ของโชต้าเนี่ยไม่ควรที่จะได้นะครับ แต่เราก็โดนจนได้นะครับ ฮูเปอร์เขาจัดให้ ด้วยสภาพเนี่ย liverpool แม้ไปเยือนไบรตันแต่ สภาพแบบนี้ liverpool เองก็ไม่ได้เสียเปรียบนะครับแล้วก็ในยูโรป้าเนี่ยก็ได้เอาเทรนต์เนี่ยนะครับมาเคาะสนิมแล้วก็เทรนต์เนี่ยก็โชว์ผลงานได้ดีด้วยนะครับดีทั้งรับและรุกด้วย นะครับ ฉะนั้น ตัวเลือกเชิงลึกเราเนี่ยเยอะจริงๆนะครับ เซนเตอร์ฮาล์ฟตอนนี้เนี่ยก็มีตัวเลือกเยอะนะครับ โจโกเมสเล่นไม่ขัดเขินนะครับทั้งในตำแหน่งแดนกลางแบ็คขวานะครับหรือ inverse นะครับก็ทำได้ดีนะครับ ถ้า จะมีปัญหาเนี่ยโอเคว่าแนวรุกที่ดูดีที่สุดก็คือกักโปเนี่ยนะครับ ตอนนี้กำลังฟอร์มดีก็มาเจ็บนะครับเกมเจอท็อตแนมสเปอร์เนี่ย กักโปเนี่ยพอถูกเปลี่ยนออกก็มีผล เพราะฉะนั้น เกมนี้ไม่มีกักโปนะครับไม่มีโชต้าไม่มีโจนส์นะครับแต่ว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับก็ตามที่ผมบอก ข้างหน้าก็เป็น โมเป็นนูนเยสแล้วก็เป็น ลูโชนะครับ เรามีตัวเลือกในเชิงลึกเยอะขึ้นจริงๆนะครับทีนี้เกมนี้เนี่ย ถ้ามองทิศทางของเกมเนี่ยผมมองว่าเกมนี้ liverpool เนี่ย ไม่น่าจะถูกไบรตันข่มเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับคือในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ย liverpool มีปัญหาเรื่องสภาพความพร้อมของนักเตะเยอะนะครับ ทั้งเจ็บแล้วก็ความโรยลานะครับฟอร์มตก โดยส่วนตัวก็มี แต่ซีซั่นนี้เนี่ยความสด ทีมสปิริตก็ดูดีแล้วก็พอโครงสร้างเชิงลึกเราดี ในยูโรป้าเนี่ยเราก็ไม่ได้จัดเต็มเหมือนกับทีม ไบรตันต้องอย่าลืม แล้วก็ไบรตันเองเนี่ยนะครับ ผลงานเนี่ยก็ถือว่ากระท่อนกระแท่น ในรายการยูโรป้านะครับเกมแรกก็แพ้คาบ้านด้วยนะครับเกมที่2ก็ได้แค่เสมอโดนยิงนำไปก่อนด้วย2ลูกแล้วก็ เกมที่เสมอมักเซยเป็นเกมที่เล่นกันหนักนะครับมีใบเหลืองถึง7ใบนะครับหนักเลยนะครับ ผมว่าเกมนี้เนี่ย liverpool เนี่ย น่าจะชนะสัก 3-1 จริงๆอยากให้ชนะ 3-0 นะครับมีความเป็นไปได้ด้วยที่จะคลีนชีทนะครับผมว่าตอนนี้ liverpool เนี่ยเริ่มพัฒนาจังหวะเกมรับดีขึ้นเรื่อยๆนะครับการจัดระเบียบเกมรับเนี่ย ถ้าจะมีนักเตะหลุดตำแหน่งบ้างก็คือความตื่นตัวเกินพอดีของเจ้าโรโบ ก็มีบ้างนะครับ ที่บางครั้งเนี่ย การยืนตำแหน่งมันไม่แม่นเท่าไหร่นักนะครับก็จะมี แต่ภาพโดยรวมเนี่ยตอนนี้ liverpool ไม่ได้กลัวแล้วก็ไบรตันเองเนี่ยต้องเล่นเกมหนักๆต่อเนื่องมาเนี่ย ผมว่า ถ้าบทกันในช่วงท้ายๆนะครับ ช่วงหลังนาทีที่70แล้วเนี่ยผมว่า liverpool เนี่ยได้เปรียบครับ สวัสดีครับ